ปีสะบาโตและวันสะบาโตนะครับในบทที่23ข้อที่10จนถึงข้อที่13เป็นการขยายความในบัญญัติ10ประการในข้อที่4ว่าจงรักษาวันสะบาโต ในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกอย่างนี้บอกว่า6ปีให้หว่านพืชในนา ทำเกษตรต่างๆได้6ปีเก็บเกี่ยวผลได้เป็นปกติแต่ในปีที่7จงงด ปล่อยให้นาว่าง เพื่ออะไร เพื่อให้คนยากจนเนี่ยเข้ามาเก็บกิน และส่วนที่เหลือก็ให้สัตว์ป่ากินไม่ว่าจะเป็นสวนองุ่นสวนมะกอกเทศก็ให้ทำแบบนี้เหมือนกันหมดเลยไม่ว่านาข้าวสวนองุ่นสวนมะกอกเทศก็ให้ทำเช่นเดียวกันนี้นะครับก็คือว่า6ปีเนี่ยก็ทำนาปกติ พอปีที่7ใช่ไหมไม่ต้องไปทำปล่อยมันเฉยๆ แล้วไอ้ข้าวที่เกี่ยวไปเนี่ยมันปีตกลงดินอะไรมันก็จะงอกขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ทีนี้ปีที่7เป็นของใครเป็นของคนยากจนคนยากจนก็รีบเข้ามาเก็บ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 คือปกติคนยากจนจะทำแบบนี้ก็คือว่าคนยากจนจะมาเก็บตอนหลังจากเขาเกี่ยวเหมือนกับนางรูธอ่ะก็คือว่าเวลาไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวใช่ไหมก็จะมีเศษข้าวตกที่พื้นที่ดินอะไรเงี้ยในพระคัมภีร์บอกว่าอย่าไปเก็บขึ้นมานะปล่อยมันอันไหนตกพื้นแล้วช่างหัวมันนะแล้วก็เก็บไปดังนั้นจะมีข้าวตกที่พื้นแล้วคนจนก็เข้าไปในนาตามหลังคนที่เกี่ยวนั่นแหละก็เก็บใส่ถุงเก็บใส่ถุงมีดินมีเดินแล้วเก็บมาแล้วก็ไปล้างอีกทีหนึ่งแล้วกันนะก็ไปแยกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นปกติในระหว่างปีปกติแต่ปีที่7นานี้ไม่ใช่ของเจ้าของยกให้คนจนใครก็ได้เชิญเอาเลยตามสบายรวมทั้งสวนองุ่นด้วยโอ้นายังพอเข้าใจได้แต่สวนองุ่นมันออกทุกปีใช่ไหมปีนี้มันปีที่7ออกโอ้โหเพียบเลยขายได้เพียบไม่ได้เป็นของคนยากจนเห็นไหมครับพระเจ้าใส่ใจห่วงใยคนยากจนชัดเจนเลยนะครับแล้วก็จริงๆเป็นการให้ดินได้พักด้วยนะครับให้ได้พักไม่ได้ทำนาเพิ่มซึ่งวิธีแบบนี้กลับทำให้ได้ผลผลิตมากเป็นพิเศษ ทางเทคนิคบอกว่าให้ได้ผลผลิตมากแต่จริงๆในฝ่ายวิญญาณเราเชื่อว่าเพราะว่าเขาเชื่อฟังใครก็ตามเชื่อฟังก็เลยจะได้รับพระพรนะครับทำแล้วก็ต้องมีเว้น6ปีแล้วก็ทำปีที่7เว้นนะครับส่วนในการทำงานในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์ก็เหมือนกันจงทำงาน6วันแล้วในวันที่7นั้นจงหยุดพักพักเพื่ออะไรเพื่อโคเพื่อลาของเจ้าจะได้พักโอ้ นี่พระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์นะครับขอบอกนี่พระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์อุตส่าห์เขียนเพื่อโคเพื่อลาด้วยนะครับ พระเจ้าคำนึงถึงมีเมตตาต่อสัตว์เพื่อโคลาจะได้พักและบุตรแห่งทาสีของเจ้าหมายถึงทาสของเจ้าและคนต่างด้าวจะได้พักผ่อนให้สดชื่นด้วย ดังนั้นใน บัญญัติของพระเจ้าคือว่าในวันสะบาโตควรจะมีการพักผ่อน ดูเหมือนกติกาของพระเจ้าคำแนะนำของพระเจ้าคือว่า6ต่อ1 6ปี หยุด1ปี 6 วัน หยุด1วัน เป็นกติกาของพระเจ้าแล้วก็ที่เราเรียนกันในเลวีนิติเนี่ย จำได้ไหมครับนี้6หยุด1 6หยุด1แล้วก็พอครบ7รอบ7 7ไม่ใช่7 7 50 7 7คูณ7ได้49ปีพอปีที่49เนี่ยนะครับหลังจากปีที่49คือปีที่50ในปีที่50เนี่ย หยุดทุกอย่างฉลองใหญ่ Year of Jubilee ปีเขาสัตว์ก็เนี่ยกติกาของพระเจ้าคือทำ6หยุด1ใช่ชีวิตหนึ่งน่าจะเจอได้แค่1 ถึง 2 ครั้งเองใช่ใช่ นานๆทีจะเจอ ปีเขาสัตว์ในลูกาไงบอกว่าพระเยซูมาเพื่อประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้าเนี่ยคือ Year of Jubilee ปีการปลดปล่อยทาสปลดปล่อยทุกอย่างปลดปล่อยคืนหนี้สินคืนทุกอย่างหมดเลยคืนทั้งหมดเลยปีที่50หมายความว่าพระเยซูมา ปลดหนี้หมดเลยหนี้ทุกอย่างปลดหมดเลย เป็นทาสปลดเลยหมดทุกอย่าง ยกเว้นเจาะหูเป็นชั่วนิรันดร์แต่ว่าทาสทั้งหลายเนี่ยคืนได้หมด ปรากฏว่า พระเจ้ากำหนดอย่างนี้ใช่ไหม ต้องมีปีสะบาโตปีสะบาโตปีสะบาโตใช่ไหมอิสราเอลเนี่ย ไม่ได้ทำปีสะบาโตกี่ครั้งรู้ไหม400 กว่าปี70 ครั้ง แล้วพระเจ้าเอาคืน คือตั้งแต่อิสราเอลเนี่ยเข้าคานาอันเนี่ยอุตส่าห์บอกไว้ตั้งแต่ก่อนเข้าแล้วนะตั้งแต่เข้าคานาอันเนี่ย ไม่เคยมีปีสะบาโตเลย70 ครั้ง จึงเป็นทาส70 ปี ถ้าไม่สะบาโตเดี๋ยวพระเจ้าจัดให้ เราเลือกเอาจัดเองหรือพระเจ้าจัดก็ได้นะครับมีแล้วแต่ <laughs> น่าจะคุ้มกว่านะ โอเคผมมีคำถามง่ายๆที่จะให้เราเขียนลงไปในกระดาษของเรานะครับ ช่วยตอบคำถามนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้า คือสมมุติว่าถ้าพระเจ้าไม่ได้กำหนดโอเคไม่เอาดีกว่าเราเบื่อเบื่อละเราเริ่มต้นใหม่เรา พระเจ้าบอกไม่ต้องมีวันสะบาโตตั้งแต่แรกเลยนะพระเจ้าสร้างโลก6 วันก็เรื่องของพระองค์เนี่ยแต่ว่าไม่ได้กำหนดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดไม่มีการกำหนดให้หยุดวันสะบาโตเลยคือถ้าไม่มีการหยุดเลยนะทำทุกวันทุกอย่างไม่มีวันหยุดจะเกิดอะไรขึ้นกับมนุษย์บ้าง เราลองคิดดูเขียนลงไป จะเกิดอะไรขึ้นกับมนุษย์บ้างถ้ามนุษย์ซึ่งมนุษย์ทุกวันนี้ก็ทำอยู่เนี่ยนะคือทำงานสัปดาห์ละ7 วัน ปีละ365 วัน10 ปี 3,650 วันอะไรเงี้ย จะเกิดอะไรขึ้นบ้างลองเขียนลงไปนะครับ เราคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้ามนุษย์ทำแบบไม่หยุดเลยนะไม่มีหยุดทุกวันทุกวันเช่นมนุษย์จะรวยขึ้นเยอะ เราคงมีเงินมากกว่านี้อีกคือไม่ได้หมายถึงไม่ต้องบอกว่าพระเจ้าไม่อวยพรสมมุติว่าพระเจ้าไม่ได้กำหนดว่าไม่ให้มีวันหยุดสะบาโตคือสมมติไม่พระมีไม่ได้กำหนดไว้ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้ามนุษย์ทำงาน ปีละ365วันไม่มีหยุด ล้างรถทุกวันไม่มีหยุด คือไม่เกี่ยวกับพระเจ้าไม่อวยพรไม่เกี่ยวนะสมมุติคือพระเจ้าไม่ได้กำหนดไงบอกว่าต้องมีวันหยุดสะบาโตพระเจ้าไม่เคยกำหนด สมมุติจริงๆก็จริงมีบางคนทำแบบนั้น นะ ปีหนึ่ง365วันทำไม่มีหยุดทำมันเข้าไป นั่นแหละงกแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคิดอะไรก็ได้มันเป็นจินตนาการมันเป็นคำว่าถ้าแปลว่าไม่ได้เกิดขึ้นจริงนี่แค่จินตนาการ แต่ว่าคำตอบของมันเนี่ยจะช่วยให้เรากระจ่างบางอย่างนะครับดังนั้นลองคิดดู ให้เวลาอีกนิดนึงนะครับเขียนหน่อยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าไม่มีการกำหนดวันสะบาโตในโลกนี้นะครับ บอกว่าทำไปเลยปีหนึ่งมนุษย์เอ๋ยจงทำงานทุกวันอย่าหยุดเลยเราอุตส่าห์สร้างเจ้ามาอย่างนั้นเจ้าจงทำทำทำอย่าหยุดไม่ต้องหยุด วันพ่อไม่ต้องหยุดวันแม่ไม่มีหยุด ทำไปเลย แต่มีสัตว์บางประเภทไม่มีหยุดนะมดไม่เคยหยุดวันสงกรานต์เลย มดขยันมากซ่อนน้ำตาลไว้ที่ไหนที่บ้านตามหาเจอหมดเลย โอเคหมดเวลาสรุปแล้ว วันสะบาโต ทำไมพระเจ้าต้องแกล้งเราด้วย ให้เรามีวันสะบาโต วันสะบาโตเป็นของขวัญ หรือ ภาระ จึงสรุปได้ว่าวันสะบาโต เป็นของขวัญจากพระเจ้าใช่ไหม เราช่างไม่รู้เลยกลายเป็นว่าพระเจ้าบังคับไม่ใช้ได้ของขวัญอีกแล้วเบื่อจริงๆบังคับจังเลยเนี่ยไม่ใช่ <laughs> จริงๆเห็นไหมครับคือถ้าไม่มีนะถ้าไม่มีเนี่ยผลร้ายมันจะเกิดขึ้นต่อตัวเราคือพระองค์ก็ไม่ได้รวยขึ้นหรือพระองค์ก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่ขึ้นอะไรเลยพระองค์ยิ่งใหญ่สูงสุดอยู่แล้วใช่ไหมแต่ทั้งหมดที่กำหนดว่ามนุษย์เอ๋ยจงมีวันสะบาโตอิสราเอลเอ๋ยจงรักษาวันสะบาโตจริงๆก็เพื่อประโยชน์ของมนุษย์นั่นเองนะครับเพื่อช่วยเราทีนี้คำถามคือว่างั้นเราก็ไม่ต้องสะบาโตได้ไหมก็คือว่าไม่ต้อง 6.1 6.1 หรอกเราก็ทำไป20 วันหยุด2วันแล้วก็ทำไปอีก10วันหยุดวันหนึ่งทำอย่างนี้ได้ไหม นี่ก็หยุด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  แบบนี้ได้หรือไม่ได้ รวมๆแล้วก็เท่ากับสะบาโตทั้งวันเลย ทำไมถึงไม่เหมาะสม
เพราะว่าเราทำงานมา ตามการทำงานที่จริงก็คือว่าสักประมาณสัก5 วัน6 วันเนี่ยมันต้องมีวันหยุดหนึ่งวัน
อ๋อจะน่าจะลาแล้วใช่ไหมครับแต่งั้นเอาใหม่ได้ไหมเราก็ทำ5
ใช่
วันหยุด1 วันไอเดียดีกันนะ5 วันหยุด1 วันอย่างนี้ดีไหม นี่อาจจะได้มากกว่าด้วยนะ ทำไมต้อง 6.1 6.1
สร้างขึ้นมาไง
พระเจ้า
เจ้ามี7 วันสร้างโลกมา
ถูกต้องนะครับคือพระเจ้ากำหนดไงจำหลายต่อหลายเรื่องที่ผมเล่ามาได้ไหมไหนไหน เยริโคมันต้องถูกทำลายอยู่แล้วใช่ไหม แทนที่จะทำลายเปล่าๆก็ใช้การทำลายนั้นเนี่ยเป็นบทเรียนให้กับคนอิสราเอลให้เขาเรียนรู้จะฝึกที่จะเชื่อฟังเพื่อจะรับพระพรเห็นการอวยพรซึ่งมาจากพระเจ้า ไหนๆเนี่ยการที่มนุษย์จะสามารถดำเนินชีวิตได้เนี่ยเขาจำเป็นต้องมีวันหยุดอย่างนี้อยู่แล้วหยุดแบบนี้ก็ได้นะหรือหยุดแบบนี้ก็ตามหรือหยุดแบบไหนก็ได้มันจะช่วยป้องกันปัญหาที่เราพูดเมื่อสักครู่นี้ว่าถ้าทำแบบไม่หยุดแต่ไหนๆต้องมีวันหยุดอยู่แล้วเนี่ย ก็เลยกำหนดเป็น คำสั่งของพระเจ้า แต่เป็นคำสั่งที่เป็นของขวัญ เพื่ออะไรเพื่อจะได้ของขวัญสองเด้ง เด้งแรกก็คือว่าได้หยุดถ้าเพราะว่าถ้าไม่หยุดเมื่อกี้คุยกันแล้วเสร็จแน่ๆอันที่สองถ้าทำตามนี้เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อทำตามคำสั่ง ได้รับพระพรอีกโอ้โห สองเด้งเลยนะครับ แต่มนุษย์ก็ยัง ไม่เอาอีกนะครับทีนี้ดังนั้นเนี่ยใครไม่รักษาวันสะบาโตก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนี่ยนะครับคือเพื่อประโยชน์ตัวเองแท้ๆอันที่หนึ่งอันที่สองพระเจ้าอุตส่าห์หาเรื่องอันนี้หาเรื่องเลยนะครับพระเจ้าอุตส่าห์หาเรื่องอวยพรเรา คือไหนๆเจ้าก็ต้องหยุดอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าถ้าเจ้าไม่หยุดมันจะพังมันจะเสียมันจะมีปัญหาอย่างที่ว่าเกิดขึ้นเนี่ย เราก็เลยกำหนดเป็นกติกาเพื่อว่าพอเจ้าทำตามสูตรแบบนี้ซึ่งไม่ใช่สูตรนี้และไม่ใช่สูตรนี้แต่เจ้าทำตามสูตรแบบนี้ เราจะได้อวยพรเจ้า ไม่เอาฉันขอสูตรของฉันเองเอาเป็นขั้นไปอีก <laughs> คนเนาะคนอะไรอย่างประมาณนี้นะครับดังนั้นให้เราหนุนใจสมาชิกนะครับว่าวันสะบาโตเนี่ยเป็นของขวัญจากพระเจ้าให้ลองคิดดูก็ได้เธอลองมานั่งคุยกันดูสิถ้าเธอทำแบบไม่หยุดเลยจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับแล้วพอเขาเห็นอย่างนั้นแล้วเราก็ชี้ให้เห็นว่าเอาละในเมื่อเราจำเป็นต้องหยุดเราจะหยุดแบบนี้ดีหรือแบบนี้ดีแบบนี้กับแบบนี้มันแค่ได้แค่พักผ่อนแต่แบบนี้ได้รับพระพรพักผ่อนและพระพรได้สองพรสองเท่าเลยจะทำแบบไหนดีนะครับก็คือเป็นวิธีของพระเจ้าที่จะอวยพรเราผมจึงเรียก มุมมองของวันสะบาโตว่าพระเจ้าหาเรื่องอวยพร คืออยากจะอวยพรทำไงดีนะเอางี้แล้วกันเซตขึ้นมาให้พักแบบได้รับพระพรสรรเสริญพระเจ้า